สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่า เปิดภาพมาก็ได้เนาะ เหลืออยู่อันนี้เนาะ ที่ว่าเมื่อวานนี้เฮาเกี่ยวบ่แล้ว เกี่ยวคาบแลงบ่แล้วเลย นี่ ก็ยังพี่น้อง มันมีแต่หญ้า ข้าวเพิ่นหว่านเอานี่นี่ โอ้ย สาวแพรว อันนี้ยังบ่อนไข่ได้แพรว โตเกี่ยวหว่านแถวนี้ มันบางดอนมีหญ้าค่ะ สาวแพรววานนี้เอาเด็กน้อยก็เลยไปลงมาเกี่ยว แล้วก็เหลือนาหยอดอยู่สามไฮ่ใหญ่อยู่เทิงพุ้นเนาะ คือคาบเช้าถ้าเกี่ยวตัวนี้เบิดก็คือไปต่ออยู่สามไฮ่ใหญ่อยู่เทิงพุ้นแหละ ก็แถวลุ่มแล้วพุ้นแหละพี่น้อง เหลือแต่คน ก็เหลือแต่นาสามไฮ่เขาหยอดพุ้นแหละกับในนี่นี่แหละ ใกล้แหละพี่น้องเอ้ย ใกล้จะแล้วแล้ว มื้อนี้ก็จ้างเพิ่นมาเกี่ยวซอยอีก ที่หมู่แม่น้องแพรวเพิ่นแหละพี่น้อง เขาเจ้าก็บ่ทันแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็มาซอยมื้อนี้ กับลูกเพิ่นพร้อม สองคน แล้วก็ลูกก็สองคน เป็นสี่คนเนาะ ก็พอได้มาตื่มกันหั้นนะ โอเคพี่น้อง ลงมือเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำต่อกันเนาะ เอ๊ะ น้ำกิน หญ้าหลายหลาย เป็นเกาะเป็นดอนไปแบบนั้น ข้าวผัดข้าวหว่าน ก้มเกี่ยวหว่านนี่เจ็บเบิดแอว ก้มตั้งแต่สายๆ เติบจนฮอดตอนแลง มื้อน่ะพี่น้อง หญ้าบาดมือเลือดออกเต็มอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ยังหวาดเสียวอยู่ ปีกายนี่ก็เกี่ยวเกาะเล็บ ปีนี้ก็หญ้าบาด
เฮาบ่มีหยังเกิดขึ้นกับนิ้วมือ ฮะ
เห็นบนหัวบนโตอยู่บ่
เห็นนะ บนตีนนะ
แต่ละปีต้องมีเลือดตกยางออกเกี่ยวเข่านี่ เลือดลายอะไรนี่นะ
มีแต่เฮาเนี่ยปลอดภัย ถึงจะเกี่ยวข้าวก็เถอะ
เออ อย่าประมาทเลยกันนะ นี่ยังว่าดอนมันมีกกเข่าเนี่ยนะ บางดอนเขาบ่ได้มีกกเข่า นี่เป็นหยัง
เดินดอนอีโผล่เด้
เนาะ ในหันวัดนี่ค่ะ มีแต่หญ้าอย่างเดียวเลย เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นแหละ สิหาเอาผักขะแยง เฮ็ดผักขะแยงแห้งไว้ นี่คือมันเกี่ยวข้าว ข้าวหว่าน หญ้าหลาย น้ำบ่ท่วมมัน มันก็เลยหญ้าหลาย น้ำบ่มาฮอดทางนี้นะ เฮ็ดเป็นผ่อนเอาเลยพี่น้อง เพราะว่าหยัง ว่าฝนบ่ตกแล้ว แล้วก็ข้าวมันก็กรอบพอแห้งแล้ว งัวกำอยู่ ไล่เลยไล่ คำคนเข้าออกเบิดนาลุ่มก็ปล่อยงัวแล้วบัดนี้พี่น้อง อันนี้งัวก็แห้นแต่ละไหลอ้อยอันนี้แหละ เอาเกี่ยวเข้าคนเข้าเบิดก็ปล่อยมันลงหากินแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วแหละนะนี่พี่น้อง ก็หลั่งขึ้นไปเทิงยังนาสามอันไปเบิ่ง เพราะว่าข่อยก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ จักเป็นอะไรเข้าอยู่นาเทิงก็มีแต่พ่อกับแม่เพิ่นเบิ่ง บ่เคยเห็นจักเทื่อ จักสุกกรอบส่ำใด จักอันงามขี้ลายส่ำใด ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง งัวกะเห็นผู้เจ้าอันนั้นแนมเบิ่งกำอยู่กิน เห็นผู้เจ้าไขฮั้วเข้าไปเกี่ยวข้าว หญ้าเหียนเหียน กับเกี่ยวแล้วนี่ก็เปิดประตูถิ่มไว้ เกี่ยวแล้วคนแล้วเปิดประตูถิ่มไว้ให้มันเข้าไปกินหญ้าในคันนา แต่ถ้านาลุ่มก็ปล่อยทั่วเบิดละท่งไปเลย
ว้าว สวัสดีพี่น้อง เอาลงไหม สวัสดีพ่อพี่น้อง
เบิ่งนะ
ไปหยอดไว้ คือบ่ได้เห็นเลยใช่ไหมพ่อ
เออ เห็นตั้งแต่ขี่คอพ่อไถนาผู้ ตั้งแต่ตอนหยอดผู้พี่น้อง เสียงยังวะ เสียงรถ ตั้งแต่มิวกี้ขี่คอพ่อมาไถเข่า มาหยอดเข่า โห ป้า นั่นนี่งามเนาะ ตัวนี้เนาะ เออ ตัวหญ้าก็บ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้มันอันน่ะพี่น้อง บ่อนมันมีน้ำ เห็นบ่ มันจังเข้างามนี่ บ่อนมันมีน้ำเลยนี่นะ โอ้ เป็นหวัด นี่ งาม งามเป็นบางแจ ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง อันนั้นก็งามแจลุ่มบ่อนมันมีน้ำน้อยหนึ่ง นาเฮามันบ่เพียงนะ เฮ็ดไฮ่ใหญ่แล้วน้ำมันบ่ทั่วถึงเนาะ เราต้องเฮ็ดน้อยกว่านี้จักหน่อย มันมีแต่ส่วนนั่นน้อยหนึ่ง ไฮ่นี่ไคอยู่ตัวนี้ งามเกือบเคิ่งไฮ่เลยตัวนี้ แต่ตัวเทิงก็บ่ฮู้เป็นจังใด บ่เคยเห็นจักเทื่อ คำเกี่ยวเองมื้อละไฮ่จักได้หรือบ่นี่ บักใหญ่ๆ นี่นะ มันอันนั้นเนาะ สามไฮ่นี่บ่ ตัวนี้บ่ปานใดพี่น้อง เห็นบ่คะ บางๆ ก็ต้องก็เต็ม มีฮอดขี้กระต่าย ยังมีกระต่ายอยู่ อุ้ย จักหน่อยคนอื่นก็เอาไปกิน ตะเก้ากระต่ายเลยใส่บ่วงเอา แต่เก่าเฮ็ดเลยๆ ขี้กระต่าย เขาเจ้าใส่บ่วงเอาดับเบิดพี่น้อง สมัยอันมันบ่มีป่ามิกป่าอ้อย ตะกี้มันเป็นป่าหก มีแต่ป่าหลายๆ ค่ะ ไปเลี้ยงควายกระต่ายออกจากพุ่มไม้แล่นพุดผัดพุดผัด เดี๋ยวนี้หายาก ก็เจ้าเลี้ยงไว้กินนะบ่กระต่ายนะฮะ มันก็สิต่างกันและกับของป่ากับของเลี้ยงกระต่าย หมายถึงกระต่ายป่านะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วนะ งัวก็มารอกำอยู่ ก็แม่นแล้วเวิร์ดนี่เปิดประตูไว้เพิ่นเข้ามาแล้ว จักหน่อยอันลงลุ่มพุ้นก็ โอ้ย ถ้าเพิ่นสิกินแล้วหญ้ามาหาดกกับลูกเข้าแถวลุ่มพุ้น แต่เวลาปล่อยเพิ่นแล้ว เพราะว่าในไร่อ้อยนี่มันบ่ได้มีหญ้าเบิดปีเบิดชาติอยู่ในนี้เฮียนเฮียน ช่วงนี้ผู้เจ้าคาเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เอาเข้าไปเลี้ยงทางใน ได้เบิ่งใกล้ๆ มันห่างๆ เกี่ยวมันก็ไปวาบวาบวาบแล้วพี่น้อง
มันแอวเฮาๆ
นี่มันห่าง
แอวแล้วก็ยัง
ข้าวมันบ่ลงเด้ในเครื่องหยอด ก็จะบ่ได้แปลง มันห่างๆ เป็นเดิ่นเป็นเดิ่น มันเลยเกี่ยวไปไว ไผแต่หญ้าบ่ปานใด หญ้าบ่ได้หุ้มคือเกี่ยวตัวลุ่ม ปู้นเถียงสิอยู่ทางผู้พี่น้อง อันนี้มันสิมีนาสามไฮ่ดอก ไฮ่ลุ่ม ไฮ่กลาง ไฮ่งาม ไฮ่เทิงก็คือสิบ่ปานใด ข้าว 11 นี่บ่ ไฮ่ใหญ่ซื่อๆ ข้าวบางๆ เลยพี่น้อง บ่ค่อยมีข้าวเห็นบ่ บางๆ ก็ต้องก็แต่งมันก็แล้วไวไปไว มันสิไคแต่แจนั่นน้อยเดียว ไฮ่ตัวนี้นะ <coughs> นี่ แบบนี้มันก็เลยวาบวาบวาบไป สิไคแต่ส้นทั้งนั้นแหละ น้อยหนึ่ง ฮอดบ่อนเพิ่นงามเลยพี่น้อง บ่อนอันนี้บ่อนน้ำเทิงมัน งามงามนี่ มันบ่ได้ถี่ไปได้แล้ว กะคันมันถี่มันก็จะมีแต่ใบ แล้วก็อันนี้มันห่างๆ ก็งะก็ง่างกะนักโยนๆ นะ ฮอดบ่อนเพิ่นงามกะเวิ้งว้างส่ำนี้แหละพี่น้อง ส่วนนั่นกะบ่งาม ค่ะ บ่อนน้ำเทิงมันกะประมาณนี้พี่น้อง เสียดายแต่ว่าข้าวมันบ่ลงหลายให้เด้ กับข้าวลงหลายนี่แฮงคักกว่านี้ มันก็ยังอยากห่างเกินไปมันบ่ แต่เป็นแถวเพิ่นนี่ก็คือดำนี่แหละ แบบนี้ กับส้นทั้งหนึ่งที่เกี่ยวมากับส้นเครื่องทางผูกอะ คันมันงามคือทางนี้ฮะ ยังบ่เกี่ยวมาฮอดสิ่งทำว่าแถวนี้หนักในมือโยนๆ ว่าพญามันห่างเด้ คันมันถี่แล้วมันเบาวอดๆ มีแต่ใบมันวะ อันนี้มันห่างบ่น้ำเทิงมันนี่นะนี่ งามงามนี่ หนักหนักในมือเขา โอ้ย มันไปได้เว้ย มันไปไล่ไก่แม่มันนะ น่ามันยังเคยไล่ขุบไก่เน้นลง เห็นแล้วมื้อน่ะอยู่เฮือน กัดเน้นลงมาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เที่ยงละ ยังน้อยหนึ่ง ตัวบางๆ เลย ตัวหนาแล้ว ยังน้อยหนึ่งดอก เด้ เช้าเมื่อกี้ตื่นแล้ว อยู่เทิง บ่ได้ซื้อหยังมาพี่น้อง มื้อนี้ต้มไก่ กำลังสิต้มไก่ <laughs> สิบอกกูไปแต่เฮิงก็บ่บอกแหม บัดสิขึ้นเลยจังบอกกูไปบ่ น้องแพรวเพิ่นไปปีนบักขาม หมู่ใกล้จะขึ้นยามใดแล้วบอกว่าปีนบักขาม พอขึ้นบักขามแล้วพัดหมู่ขึ้นนั่งก็หยาบๆ ไหม ยังวะ ปาดมาหุงชุกกินก่อน สิแกงที่แผนคือใส่ปี ปีกล้วยพี่น้อง ข้าวต้มตัด กินข้าวต้มตัด แกงบ่ใส่ปีพี่น้อง แกง เมนูแกงไก่พี่น้อง ปลาแดกเบิด แป้งนัวเบิดไหม บักด่าง ลากไก่ดิบไปกิน โดนผู้เจ้าตีบ่ด่าง กินอยู่บ่ละขาดปาก ยังกินดิบกินแดงเอ้ย จะก็คบไก่กินไก่ใหญ่มานี่ กินข้าวต้มตัดไปแล้ว บัดนี้เอาบักหุ่งไปต่อพี่น้อง ของหวาน ข้าวต้มตัดตามด้วยบักหุ่งมื้อนี้ฮะ มิวกี้อยากคุ้มให้เปิดตู้ <laughs> มิวกี้ก็คุ้มให้เปิดตู้ แม่ใหญ่เปิดตู้อยู่เทิงเถียงพุ้น มิวกี้
เพราะมันทั้งหมดแล้วนะ เปิดนะ
โอ้โห ข่มเหงให้แม่ใหญ่เปิดเพลง <laughs> มิวกี้ก็ได้โพ ยังให้แม่ใหญ่เปิดเพลง หยิกป้ามันผดจังคลน อ้าว กล้องก็เป็นว่าสิมันยังตันหน้ากล้อง ของโปรดฉันมาแล้ว คนไปเอาบักขาม อาเกย อาเกย ได้น้อยหนึ่ง มันขามอืดเล็มแล้วเล็มอีก โอ้ย มีแต่ก้อนข้าว อันนี้บ่มีรังข้าวเลย ขามน้อยเดียวมาเด้อพี่น้อง
บ่มีแบบนะแทน
ผักขะแยง กับแจ่วแม่พลอยใส่ก้อยเมื่อวาน กินส้มก่อนข้าวอีก กินของหวาน กินส้ม สารพัดเลย กินข้าวนำหลังหมู่นี่ ตอนนี้ก็ได้เวลากิน สาวแพนขึ้นไปกินอยู่เทิงกับมิวกี้พี่น้อง มิวกี้บ่ได้กินดอก มิวกี้เบิ่งการ์ตูนอยู่ ฮะ ไผ บ่กินได้ ตักขึ้นไปละถ้วยหนึ่ง โอ้ย
มันบ่อยาก
บ่อยากหยัง
บ่อยากเขา
มันตักขึ้นไปกินแล้ว สาวแพนกินผู้เดียว เพิ่นอยู่เทิงเถียง กี้เบิ่งการ์ตูนอยู่เทิงพุ้น สาวพลอยใส่จักเฮ็ดเพียงอันนั้นนอนครู มาเด้อพี่น้อง แกงไก่ โอเคเด้อพี่น้อง มาหากินข้าวกินน้ำก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้อง ไปหานั่งกินข้าวก่อน